ขอโทษขออภัยพี่น้อง นิรมนใส่แว่นตาแล้วมันมืด ไทยเทคเอาเวย์จ้ะ ร้านอาหารไทยเทคเอาเวย์จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนิรมนจะเข้าไปซื้อชูชิจ้ะพี่น้อง ซื้อแล้วก็กลับบ้าน ชูชิ เจอแล้ว เจอแล้ว ไทยเทคเอาเวย์ ร้านอาหาร มาแถว Odda ก็แวะได้พี่น้อง ตอนนี้นิรมนก็มาขอถ่ายรูปชูชิเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง ใครมาแถว Odda ก็แวะร้านอาหารไทยเฮาอยู่นี่ได้เลยจ้ะพี่น้อง อาหารอร่อยจ้ะร้านเนี้ย เคยกินอยู่จ้ะ มีทั้งอาหารไทย มีทั้งชูชิจ้ะพี่น้อง มีหลากหลายอย่างจ้ะ ใครมาก็มาแวะเด้อพี่น้องเลย เป็นเมืองท่องเที่ยวจ้ะ ที่ Odda นี่จ้ะ เมนู จ้าพี่น้อง มา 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 มาอุดหนุนเพิ่นเด้อ ชื่อเด็ดจ้ะกับพี่
ผมอะนะ
จ้ะ
ผมชื่อสันครับผม
พี่สัน
สัน สันครับผม
พี่สัน ซื้อเด้อพี่น้อง มาแวะ มาอุดหนุนเพิ่นเด้อจ้ะ เพิ่นอยู่ Odda เนี่ยแหละจ้ะพี่น้องจ้า สวยงาม ตอนนี้ของเราก็เสร็จแล้วจ้า ชูชินิรมนโบเซรุตก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวไปกินกันต่อที่บ้านเด้อจ้า เพราะเป็นร้านเทคเอาเวย์จ้ะพี่น้องจ้า โอเค ใครไปที่ Odda ก็ไปแวะไปชิมไปทานอาหารร้านพี่เพิ่นได้เลยจ้ะพี่น้องจ้า ที่ Odda จ้ะพี่น้องจ้า จะมีร้านไทย มีขายชูชิหลายอย่างจ้ะพี่น้อง หลายแบบหลายเมนูจ้ะ ให้เลือกเลยจ้ะ อันนี้นิรมนก็เลือกในเมนูนี้เนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มากินนำกันจ้ะ สุผู้สุคนเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า กินชูชิกับนิรมนจ้า แซ่บๆ จ้า มา มาจ้าพี่น้อง มากินชูชิกับนิรมนเด้อจ้า นี่จ้า นิรมนไปซื้อที่ Odda เด้อพี่น้อง มีร้านอาหารไทยอยู่ร้านหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า เทคเอาเวย์ ไทยมาร์ทจ้ะพี่น้อง ไปเลยจ้ะ ร้านเพิ่นอยู่ตรง Odda นะจ้ะ นี่จ้ะ มา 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 ถ้าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ฝากเนี่ยเด้อพี่น้องจ้า ถ้าใครไปที่ Odda ที่นอร์เวย์นะจ้ะ ไปเลยจ้ะ ไปอุดหนุนเพิ่นแหน่จ้ะ ร้านเพิ่นก็อยู่ในนั่นแหละจ้ะ ใน Odda บ่ใหญ่แล้วจ้ะ หมู่บ้านก็ได้ วิวงาม ร้านอาหารก็แซ่บพี่น้อง ไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ มา มาพี่น้องมากินนำกัน อ้าปาก กินด้วยกันจ้ะ อ้าม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ชูชิเนี่ยของโปรดของนิรมนเลยแหละพี่น้องเอ้ย กินได้คู่มื้อเลยล่ะ ครับ เมนูมีหลากหลายอย่างจ้ะพี่น้อง อาหารไทย อาหารญี่ปุ่น สั่งได้เลยจ้ะ ใครไปเที่ยวแถว Odda จ้ะ Odda นอร์เวย์พี่น้อง มีร้านไทยอยู่ตรงนั้นจ้ะ ไปแวะร้านอ้ายเพิ่นได้ ร้านเอื้อยเพิ่นได้ แซ่บพี่น้อง อาหารไทย มีชูชิขาย มีอาหารหลากหลายเมนูพี่น้อง เทคเอาเวย์ ไทยมาร์ทจ้ะ จ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้นิรมนกะขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะจ้ะ ชูชิอร่อยมาก ถ้าใครไปเที่ยวไปชมวิวที่ Odda นะพี่น้อง ก็ไปแวะร้านไทยร้านนี้ได้เลยจ้ะ ไทยมาร์ทเทคเอาเวย์จ้ะ ร้านอ้ายเพิ่น เอื้อยเพิ่นก็อัธยาศัยดี ไปก็ไปแวะเลยจ้ะพี่น้อง อาหารอร่อยแซ่บ ชูชิ มีหลากหลายเมนู อาหารไทยมีหลากหลายเมนูเลยจ้ะพี่น้อง ไปเลยจ้ะ หิวก็แวะไปเลยจ้ะ ถ้าอยู่แถว Odda นะจ๊ะพี่น้อง พวกอาหารไทยอย่างนี้เลยจ้ะ ขอขอบคุณค่ะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่มารับชมนะจ๊ะ เขียนคอมเมนต์เอาไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนิรมนจะกลับไปตอบ ไปหาไปเยี่ยมอยู่ที่บ้านจ้ะพี่น้องจ๋า ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เลยจ้ะ ถ้านิรมนไปซ้าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะช่วงนี้นิรมนเฮ็ดงานนำจ้ะ แต่ก็จดไว้ทุกคนจ้ะ เดี๋ยวนิรมนจะทยอยไปหานะจ้ะพี่น้องจ๋า อย่าปะอย่าถิ่มกันเด้อ ท่าในเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย